แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy TPI Biosan จุลินทรีย์ชีวภาพสำหรับบำบัดน้ำเสีย ดับกลิ่น ปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับพบกับผมนายกฤตชัย พยอมแย้มประธานองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและดร.โรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงกฎหมายความเร็วรถนะครับซึ่งใช้ในท้องถนนในปัจจุบันนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์โรจน์ครับ
ครับ สวัสดีครับครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้เราพูดถึงความเร็ว
ครับ
แต่เป็นกฎหมาย
ใช่ครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยกำลังจะมีการยื่นให้รัฐบาลนะครับได้มีการแก้กฎหมายความเร็วรถในถนนที่เป็น4เลนหลักๆนะครับบนท้องถนนเนี่ยจะต้องมีความเร็ว ที่ผมทราบมาว่าจะมีการผลักดันให้ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหหมาย
แต่ปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ ถ้าเราไปขับรถในบางจุดเราไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วในบางจุดที่เรามองว่าเป็นถนนใหญ่แล้วก็เป็นถนนหลักอาจารย์รู้ไหมครับว่าถนนบางช่วงอย่างเช่นของชลบุรีเนี่ยซึ่งเป็นถนน4เลน6เลนเนี่ยกลายเป็นว่ารถถูกจำกัดความเร็วไว้ที่ 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับอันเนี้ยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยเกิดความสับสนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความเร็วที่ถูกต้องหรือว่าที่ควรใช้เนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
นี่แต่ปัจจุบันนี่คุณกิตชัยเห็นบางอย่างพวกมอเตอร์เวย์เนี่ยเขาจะมีเขียนแล้วเนี่ยว่า110
ครับ
110 120อะไรเงี้ยตามป้ายมีบอก
ครับ คือป้ายบางป้ายยังสับสนอยู่นะฮะ
เหรอ
นะครับบางป้ายก็บอกว่า90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าเป็นป้ายจราจรควบคุมอันใหม่เนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยในถนน3เลน4เลนเนี่ย
อืม ฮะ
ก็จะมีจำกัดความเร็วฮะแต่ถ้าอาจารย์วิ่งไปอย่างเช่นถนนสายเอเชียสายเอเชียเนี่ยควรจะวิ่งได้เท่าไหร่ ก็อย่างน้อยก็ประมาณสัก 100 120มาตรฐาน
ก็ 110
120 เอา120เป็นมาตรฐานอาจารย์รู้ไหมครับว่าบางช่วงของถนนสายเอเชียเนี่ยวิ่งได้อยู่ที่60ถึง80กิโลเมตร90กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม ในเขตเมืองไหม
ไม่ใช่ฮะสายเอเชียเลยฮะที่ช่วงที่อยุธยาจะวิ่งไปถึงอ่างทองเนี่ยอาจารย์แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่มีกล้องการจับจราจรเยอะมาก
เหรอ ใช่
ครับ ที่ผมนำเรื่องนี้มาคุยกันพอดีผมเห็นคลิปนะฮะที่เป็นนักเคลื่อนไหวภาคประชาชนก็คือผมขออนุญาตเอ่ยนามนะครับจอมพลปฏิวัติเป็นเครดิตท่านท่านพูดเรื่องนี้ก็เลยทำให้ผมเกิดความคิดที่อยากจะคุยเรื่องนี้ในรายการ และเดี๋ยวในช่วงที่2เนี่ยผมจะสัมภาษณ์ท่านพลตำรวจตรีอังกูร อาทรไผทครับท่านเป็นอดีตผู้บังคับการตำรวจทางหลวงท่านก็จะให้ในแง่คิดและก็มุมมอง ในแง่ของที่ท่านเคยเป็นถึงอดีตผู้บังคับการตำรวจทางหลวงว่าความเร็วขนาดนี้เหมาะสมไหม ผมไปฟังคลิปก่อนได้ไหมอาจารย์แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันครับ
ครับติดตามรับชมครับ
เชิญเลยครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ประชาชนชาวไทย ผู้ที่รักความเป็นธรรมรักประชาธิปไตยที่เคารพยิ่งทุกท่านครับทั่วไทยทั่วโลก นะครับ อย่างที่เรียนไว้เมื่อเช้าว่า 10 โมงตรง นะครับ จะได้มาพบกันอีกครั้ง จะพูดถึงเรื่อง การตรวจจับความเร็ว นะครับอีกครั้ง วันนี้เพิ่งไปประสบพบเหตุเห็นมากับตัวเอง นะครับ โดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งเป็นนายดาบ นะครับขับรถทางหลวง มาจอดที่กับผมเอง โดยที่กับผมเองนั้นได้ใส่หมวกกันน็อกได้โพกหัว เขาก็เลยจำไม่ได้ ว่าผมคือใคร นะครับ ทีนี้ตำรวจนายนั้นก็ได้วานให้ผมเนี่ย ไปฟันกิ่งไม้ที่อยู่ข้างทาง นะครับ ฟันกิ่งไม้เพื่อที่จะ ให้กล้องตรวจจับความเร็ว ได้มองเห็นชัดเจน นะครับ ขอบคุณมากนะครับตอนแรกที่เข้ามา ผมก็ไป ตัดต้นไม้ให้กับตำรวจทางหลวงนายนั้น และผมแอบถ่ายรูปไว้ไม่กล้าถ่ายตรงๆกลัวเขาจะเสียใจ ผมไม่ว่าตำรวจทางหลวงแหละครับ ตำรวจมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายที่เขาเขียนมาแต่กฎหมายทาสสสทั้งหลายได้เขียนมาหลายสิบปีนี่แหละครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพรรคภูมิใจไทยน้องเนวิน ออกมาพูดก่อนปีใหม่แล้วครับว่าจะแก้กฎหมายความเร็ว120แต่ไม่เห็นแก้สักครั้ง เมื่อกี้ได้เข้าไปถามตำรวจทางหลวงว่ากฎหมายแก้แล้วยัง ตำรวจทางหลวงถามตอบผมว่าเขาคงไม่แก้ละครับ มันแก้ไม่ได้สิครับเมื่อสสในสภาไม่ผนึกกำลังนะครับมันเสียผลประโยชน์ ของตำรวจเสียผลประโยชน์ในการที่เราจะไม่มีค่าปรับ นะครับเพราะฉะนั้นปัญหานี้นี่เป็นปัญหาอมตะนิรันดร์ เข้าไปบริหารประเทศมาอย่างยาวนาน คนดีๆผมต้องขออภัยนะครับ ปล่อยมาได้ยังไงล่ะครับ ให้ผลิตรถยนต์ 200-300 แรงม้า180แรงม้าเข็มใหม่120 200กว่า300แต่มาบังคับให้วิ่งไม่เกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเป็นไปไม่ได้แล้วครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ แห่งพรรคพลังประชารัฐเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม ดูแลเรื่องนี้สิครับ บังคับให้ผลิตรถยนต์แรงม้ามันต่ำ ให้มันเหยียบไม่ตายมันก็เกินไม่เกิน100ไม่เกิน80นะครับไอ้นี่พอรถยนต์แรงม้าสูงมันก็เสียภาษีเข้ารัฐสูงรถมันก็วิ่งเร็วพอรถวิ่งเร็วไอ้พวกสมอง มันก็ไปซื้อเครื่องตรวจจับความเร็ว มาตรวจจับปรับเงินพี่น้องประชาชนแต่ละวันมากมายก่ายกองครับทุกจังหวัดทั่วประเทศเงินต้องไหลไปริมถนนเท่าไหร่ล่ะครับมันเสียค่านะครับ เงินเหล่านั้นเนี่ยเบี้ยบ้ายรายทางทั้งถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายปรับเถื่อนปรับจริงมีครบหมด นี่คือปัญหาที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนทุกเมื่อเชื่อวันไม่มีสสคนไหนอภิปรายแบบยอมตายกับเรื่องนี้ นะครับ ไปพูดแต่เรื่องไกลตัวปัญหานี้แหละครับเป็นปัญหาใกล้ชิดติดตัวที่พี่น้องตื่นขึ้นมาพี่น้องต้องประสบพบเจอ เอาละครับเดินทางก็ระมัดระวังกันนะครับด่านมีกันทั่วไทย นะครับตำรวจว่างงานกันมากมายก่ายกองตำรวจเองก็มีเงินเดือนมีสวัสดิการมากมาย เราไม่จำเป็นจะต้องมีค่าปรับ ถ้าได้ส่วนแบ่งจากค่าปรับเนี่ยมันก็เป็นแรงจูงใจ ให้ตำรวจหาค่าปรับ นี่แหละครับสาเหตุมันแค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ว่าไปยังสสทุกท่านแหละครับน้องชายเนวินพรรคภูมิใจไทยต้องตอบเรื่องนี้ให้ชัด ว่ากฎหมาย120มันจะแก้กันเมื่อไหร่ล่ะครับ เอากันให้ชัดเจนพี่น้องประชาชนรอคอยนะครับ อย่างที่เสนอไว้นะครับว่า เมื่อเรายกเลิกค่าปรับ นะครับยกเลิกค่าปรับไม่ใช่ยกเลิกยังไงนะครับค่าปรับยังพอมีเหมือนเดิมแต่ยกเลิกรางวัล ยกเลิกรางวัลเงินค่าปรับนะครับ เอาเงินค่าปรับเหล่านั้น มาตั้งกองทุน ตั้งกองทุนเพื่อการขนส่งสาธารณะนี่แหละครับเอาไปอุดหนุนรถเมล์อุดหนุนแท็กซี่รถสองแถว ให้ราคามันถูกคุณภาพรถดี พี่น้องประชาชนจะได้จอดรถยนต์ส่วนตัวไว้กับบ้าน อันนี้ขับเป็นชีวิตประจำวันนะครับ ค่าใช้จ่ายในการขับรถมันก็แพงอันตรายรถมากมายก่ายกองเต็มถนนเมื่อรถเต็มถนนไอ้พวก คิดหาเรื่องขยายเส้นทางหาเรื่องขยายถนนมันก็มีมาก อ้าวพอถนนรถติดมากมันขยายถนนมันได้งบประมาณในการสร้างถนนอีกมันได้กินหัวคิวมันได้ 10% 20% นี่แหละครับปัญหามันอยู่แค่นี้ถ้ารถสาธารณะมันดี มีความปลอดภัยมีความสะดวกสบายมีความรวดเร็วพี่น้องประชาชนจะได้จอดรถส่วนตัวกันบ้าง นะครับ นะนี่ก็มาส่งเสียงกันวันนี้นี่เจอมากับตัวเองว่าจะไม่พูดแล้วครับแต่มันอัดอั้นตันใจมันเป็นชีวิตประจำวันใช่แล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาไปทางไหนก็มีแต่ด่าน ข้อหามีมากมายสารพัดที่เจ้าหน้าที่จะสรรหากันเข้ามาพี่น้องประชาชน คนเสียภาษีอยู่แล้ว นะครับต้องมาเสียเบี้ยบ้ายได้ทางค่าปรับอีก มันน่าเจ็บใจมันน่าน้อยใจไม่มีใครมาเจ็บแค้นแทนประชาชน นะครับผมเองได้แต่ส่งเสียงไปแต่เสียงอาจจะไม่ไร้น้ำหนัก เสียงมันคงไร้น้ำหนักเพราะผมไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้นั่งในสภา นะครับทำหน้าที่สสในสภาได้สอดแนมมันทำไงได้ล่ะครับเมื่อมันเห็นความไม่เป็นธรรมในสังคมเห็นความอยุติธรรมเนี่ย มันก็ทนไม่ได้มันจำเป็นจะต้องมาส่งเสียงนะครับ วันนี้เสียงอาจจะไม่ชัดเหมือนกับกล้องเนี่ยตั้งยังไงก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ขอให้พี่น้องนะครับเดินทางเนี่ย ดูนะครับด่านก็ระมัดระวังกันหน่อย เพราะฉะนั้นฝากไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมศักดิ์สยามชิดชอบ ต้องตอบเรื่องนี้ให้ชัดนะครับเร็วๆนี้ผมจะไปยื่นหนังสือให้กับคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมว่าจะเอายังไงกันแน่แก้กฎหมาย120เนี่ยมันเดือดร้อนกันทั้งแผ่นดินเงินพี่น้องประชาชนต้องไหลรินริมถนนเนี่ยมันมากมายก่ายกอง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สั้นๆนะครับพี่น้อง ฝากไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฝากไปยังนายกรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับทุกคนก็ต้องระมัดระวังตอนนี้นี่ไปไหนมีแต่ด่านนะครับเพราะตราบใดยังไม่มีการแก้กฎหมายพี่น้องก็ต้องเสียค่าปรับ ส่วนหนึ่งก็ต้องแบ่งไปให้เจ้าหน้าที่นะครับเรามาช่วยกันนำเสนอว่าต่อไปค่าปรับยกเลิกรางวัลกับเจ้าหน้าที่เอาเงินส่วนนั้นมาเป็นเงินในการบำรุงรถสาธารณะรถเมล์รถแท็กซี่รถสองแถวให้มันดีมีคุณภาพพี่น้องประชาชนจะได้จอดรถยนต์ไว้กับบ้านไม่ต้องขับกันทุกวันนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับส่งเสียงกันแค่นี้เช้านี้นี่ขอให้ท่านเดินทางทุกท่านด้วยความปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ
<laughs>
เป็นไงอาจารย์
โอ้โหพูดซะเร็วเลยพูดว่า
แต่ผมชอบนะมันมีหลายๆเรื่องที่ถูกใจผมนะครับในเรื่องอย่างเช่นตัวอย่างอย่างเช่นว่า รถเนี่ยเราผลิตมาความเร็วเราสูงใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วก็ทำไมถึงมาควบคุมอย่างที่ผมพูดในช่วงต้นรายการอาจารย์ว่าถนนบางเส้นเนี่ยถามว่าอย่างช่วงขึ้นเชียงใหม่นะครับจากอยุธยาไปอ่างทองเนี่ยควบคุมความเร็วอยู่ที่ 80-90 เนี่ยโอ้โหคนขับมันทรมานนะ อาจารย์เอาสัก100ต้นๆได้ไหมนะครับ เป็นถนน6เลนด้วยนะไม่ใช่4เลน
ใช่
นะครับ และอย่างที่พูดในเรื่องของการให้ยกเลิกส่วนแบ่งของค่าปรับอันนี้ผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าในส่วนตัวผมนะผมก็มีความรู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า ถ้ามีการยกเลิกมันก็ดาบสองคมอีกถ้าพอยกเลิกปุ๊บตำรวจก็อาจจะไปหากินกับใบสั่งมากขึ้นแต่ผมก็มองว่าอย่างไรการหากินกับใบสั่งของตำรวจบางกลุ่มเนี่ยก็ยังมีอยู่
ก็มันยังมีเป้าไง
ใช่ฮะ
คือก็อย่างที่บอกมันพูดยากเราก็ไม่มีหลักฐานนะฮะของนี้ไม่มีใบเสร็จรับเงิน
ครับ ใช
ถูก่ไหมประเดี๋ยวนี้จริงๆจะว่าไปในพอเราพูดเรื่องนี้เรื่องกฎหมายการจราจรนะ
ครับ
คุณกิตชัยปัจจุบันเนี่ยตอนเช้าในรถติดมากนะ
ใช่
แล้วผมไม่แทบไม่ค่อยได้เจอท่านตำรวจเลย
ตำรวจทำงานอยู่ในป้อมอาจารย์
นะฮะก็
ครับตำรวจจราจรก็ไม่พอฮะ
นะครับ
ครับตำรวจจราจรไม่พอ
เพราะส่วนใหญ่เห็นแล้วการทำงานเราใช้เทคโนโลยีมากเกินไปคือใช้กล้องอย่างเดียวเลยฮะ
อ่า
ทุกจุดเลย
ครับ
แล้วคนขับรถเดี๋ยวนี้รู้นะว่าตรงไหนมีกล้อง
แล้ว เราจะเห็นอะไรรู้ไหมฮะตอนนี้ถ้าหลายๆท่านสังเกตนะครับวันนี้เสียดายผมเก็บภาพไม่ทันผมผ่านไปผมเห็นตำรวจ
เชิญ
พอลงมาตรวจปุ๊บก็จะมายืนถ่ายรูปกับรถแล้วก็ให้ลูกน้องถ่ายเพื่อให้เห็นเพื่อที่จะรายงานนายไปว่ามีการมาวิ่งตรวจตรงนี้นะ
ถูก อ๋อ
รายงานว่าทำงานไง
เหรอจ๊ะของผมว่าเจอแล้วครับจอดอยู่ตำรวจมาถ่ายผมในรถแต่ผมไม่รู้ว่าจะมีใบสั่งตามมาหรือเปล่า
<laughs> อ๋อ
<laughs> ขนาดเปิดไฟกระพริบนะแต่ไม่ออกใบสั่งนะคุณสุชัย
ครับ อืมครับ
เราก็นั่งอยู่ในรถเสร็จตำรวจอย่างเงี้ยถือกล้องมาถ่าย
ครับ
แล้วก็ส่ง
อืมเหรอ
ผมเจอแล้วฮะ
อ๋อ
แต่ผมก็งง
อาจารย์ไปจอดผิดกฎระเบียบการจราจรหรือเปล่า
ไม่ค่อยผิดหรอกครับขาวแดงมันจริงๆจังหวะลงไปซื้อของแล้วเราอยู่ในรถพอดีก็เปิดไฟสต็อปใช่ไหมเราก็รู้ว่าผิดแต่ผมเห็นตำรวจท่านปุ๊บมาถ่ายปุ๊บหน้ารถปุ๊บ
อืม
แล้วก็ไปก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเลย
แต่สิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมมีความรู้สึกว่า
ครับ
กฎหมายเนี่ยในเรื่องของความเร็วรถเนี่ยผมเฝ้ารอมาตั้งแต่ปีที่แล้วตอนที่รัฐมนตรีมาใหม่ๆท่านก็ประกาศว่าภายในไม่กี่เดือนท่านจะ ผลักดันเรื่องการแก้พรบความเร็วรถเนี่ยผ่านไปแล้วจนถึงสิ้นปีที่แล้วก็บอกว่าจะเอาเข้าครม.เสร็จเงียบอีกพอหลังจากนั้นมาต้นปีครับบอกว่าจะมีการผลักดัน แล้วไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับก็มีการประกาศอีกว่าเรื่องนี้จะเข้าครม.พิจารณาผมก็รอดูอยู่ครับว่าจะมีการแก้ไขกฎระเบียบตรงนี้เมื่อไหร่
คือ ทำเรื่องทำให้เราจำได้ว่าเราเคยเชิญ รถตู้
ครับ
มาออกรายการเราก็เรื่องของความเร็วถูกไหม
ฮะ ใช่
ที่รถตู้โดนจับที่ลำปางใบสั่ง
โดน ก็บอกไงตั้งแต่
เป็นกล่อง
วิ่งเข้ามากรุงเทพเนี่ยช่วงอยุธยาเยอะที่สุด
ถูกไหม ใช่
ใช่ไหม
ซึ่งรถตู้ก็พูดว่ามันต้องมีค่าบำเหน็จมันค่าน้ำร้อนน้ำชา
อ่า
ถูกไหมบางคนบอกว่าวันนี้ก็คือไปจังหวัดเดียวนะหรือไปทาง
ครับ
จากเหนือไปอีสานเนี่ยโดนใบสั่ง
อืม
4-5 ใบ
ครับ
จนกระทั่งนายกสมาคมรถตู้ที่มาออกรายการเราเขาบอกว่าของผมมีเป็นลังเลยครับ เพราะตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเราในพื้นที่
<laughs>
การวิ่งรถในปัจจุบันเนี่ยรถใหญ่รถเล็กโอเคถูกไหมคุณกิชัยเดี๋ยวนี้รถช้าก็วิ่งขวา
ครับ ใช่ฮะ
แล้วก็ไม่สนใจด้วยนะ
ครับ
แต่ผมก็เลยไม่มั่นใจจังว่าถ้ากฎหมายความเร็วรถออกมาปุ๊บเนี่ย แล้วรถช้าวิ่งในเส้นขวานี่มันมีความผิดไหม
รถช้าถ้าวิ่งขวา
จริงๆกฎหมายมันมีนะ
กฎหมายใหม่เท่าที่ผมทราบมานะครับว่ากำลังจะกำหนดว่าถ้าใครวิ่งขวาความเร็วต่ำกว่า 90 ก็จะโดนใบสั่งด้วย
ถูกต้อง
นะครับอันนี้เพื่อที่จะควบคุมคนที่ขับรถบางคนช้าและอยู่ขวาเนี่ยมันทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ไม่สนใจด้วยสิ
ใช่ฮะนะครับ
รถชนเยอะ
แล้วก็เจออีกประเภทหนึ่งซึ่งตอนนี้เป็นอุบัติเหตุที่เยอะที่สุดเนี่ยรถที่เคยอยู่เลนซ้ายแล้วอยู่ดีๆจะออกขวาแล้วออกแบบปุ๊บปั๊บเลย
อ๋อฉีกเลยฮะ
ไม่สนใจใครอันนี้ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุอีกกลุ่มหนึ่งเลยเยอะมากแล้วเป็นอุบัติเหตุที่ใหญ่ๆเพราะเลนขวาเนี่ยรถจะวิ่งเร็ว
แล้วขออนุญาต
พอเกิดอุบัติเหตุก็คือข้ามฝั่งแล้วไปชนทำให้คนอื่นเดือดร้อนอีก
ท่านประธานเป็นอย่างนั้นไหม
ครับ ไม่ฮะผมไม่เป็นฮะผมขับรถตามระเบียบฮะ
<laughs> เหมือนกัน
นะฮะ
คือจริงๆเนี่ยพอคุณกิตชัยพูดเรื่องเนี้ย
ครับ
ผมว่าอย่างหนึ่งไม่ได้ว่ารถโดยสารหรือรถแท็กซี่นะ
ฮะ
เห็นที่เห็นก็คือแท็กซี่เวลารับผู้โดยสารเนี่ยไม่มีระเบียบเลยปื๊ดฉีกเลย
ครับ อันนั้นเขาดิ้นรนที่จะทำมาหากินแต่มันก็ไม่ถูกไม่ควรทำให้เกิดอุบัติเหตุใช่ใช่
ฝากข้อคิด ไม่ใช่อันตรายฮะอันตรายจริงๆครับผม
งั้นเราพักเบรกก่อนครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาคุยกับท่านอดีตผู้บังคับการตำรวจทางหลวงในแง่มุมที่ท่านเคยเป็นอดีตนะฮะแล้ววันนี้ท่านจะให้สัมภาษณ์เราในมุมของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ที่ท่านเคยปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้อยู่พักเบรกครับพบกันช่วงหน้าครับ
อดีตข้าราชการที่เคยดูแลตรงนี้อยู่ ใช่ ครับ
ดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด